อ่าสวัสดีครับนี่พาน้อง ยูโดกับน้องโอมาจับปลานะคะที่คลอง
เมื่อกี้หนูเจอปลาคนตัวโคตรใหญ่อะ
แล้วครับ
แต่ปลายังไม่รู้คนตัว
นี่น้องยูโดต้องมาจับตัวนี้โด โดครับ นี่มาตัวนี้มาตัวนี้นี่มาตัวนี้
อืม
ดูนะพิมพ์จะดูนะ เดี๋ยวเสียงดังนะ เฮ้ยมีปลาหรือเปล่าครับดูสิ นี่ฝนตกมาแล้วน้ำท่วมปลาก็เลยขึ้นออกมาเลยนะครับ
ฮะ
ฝนตกมาน้ำท่วมปลาเลยขึ้นเลยครับ
โอ้โห
ใช่ครับ นี่โดเห็นไหมโด นี่น้องโดรอตรงนี้เดี๋ยวปลามันก็มาเห็นไหมนี่ นี่ครับ วันนี้จะได้กี่ตัวเนาะวันนี้ เห็นแต่ลูกปลา เห็นแต่ลูกปลาเต็มเลยลูกปลา ลูกปลา
ไม่เห็นปลาตัวใหญ่ด้วย ใช่ไหม
ลูกปลาเต็มเลยนะครับโดได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อนะครับไป
จับปลาให้หน่อย จับปลาให้หน่อย
ไปเพิ่งเพิ่งไปฝั่งนั้น
จับปลา ผมจับปลาไอโอหน่อย
ครับ
จับปลา
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ลงทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ
ต้องจับ